ข้าพเจ้าได้แสวงหาพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น พี่น้อง พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราได้ตลอดเวลานะคะโดยเฉพาะเวลาที่เรามีความกลัวความกลัวนั้นเกิดจากปัญหาที่เราเผชิญแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ความกลัวอาจจะเกิดจากสิ่งที่เรามองเห็นนะคะอย่างเช่นตอนนี้มีภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมายแผ่นดินไหวหลายที่แล้วน้ำพายุโหมกระหน่ำมีน้ำท่วมและพิษเศรษฐกิจนะซึ่งของทุกอย่างอะไรแพงขึ้นแล้วคนก็ตกงานสิ่งเหล่านี้มันก็นำความกลัวมาสู่เรานะเพราะเราจะเริ่มมองชีวิตของเราว่าเราจะได้รับผลกระทบจากสิ่งนั้นไหมนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องก็คือว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันก็ต้องเกิดขึ้นตามพระวจนะของพระเจ้าก่อนที่พระเจ้าจะลื้อฟื้นใหม่นะความตกต่ำที่สุดมันก็ต้องมาถึงก่อนเพราะนั้นอยากให้พี่น้องมั่นใจนะว่าถึงแม้ว่าโลกนี้กำลังเสื่อมทรามลงกำลังแย่ลงในทุกๆด้านแม้แต่ธรรมชาติก็ไม่เป็นใจนะคะแม้แต่ธรรมชาติก็กำลังลงโทษโลกนี้เช่นเดียวกัน มันทำให้เราเกิดความกลัวแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องก็คือว่าอย่าให้ความกลัวนั้นครอบงำเรานะเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ให้เราอยู่ในโลกนี้ด้วยความกลัวนะเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรานะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลวหรืออยู่ในความล้มเหลวหรืออยู่ในความพ่ายแพ้นะนั่นไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าแต่พระเจ้าต้องการให้เรามีชัยชนะโดยการพึ่งพาพระองค์แล้วสิ่งหนึ่งคือเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้เป็นของโลกนี้เราไม่ได้ถูกวางไว้ในโลกนี้เพื่อการลงโทษนะแต่ว่าเราถูกวางไว้เพื่อที่เราจะเป็นผู้ที่เหนี่ยวรั้งคืออธิษฐานเผื่อคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าอธิษฐานเผื่อสถานการณ์นะครับขอให้ขณะที่เรานั้นยังมีชีวิตอยู่นั้นมันจะไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้นะหรือว่าในเรื่องของเศรษฐกิจหรือการเงินทุกอย่างพระเจ้าก็ยังจะคงปกป้องเราไว้นะเราไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดถึงแม้ว่าเรากำลังเจอปัญหาที่รุมล้อมมากนะเราแค่อธิษฐานกับพระเจ้าแล้ววางใจในพระองค์นะข้าพเจ้าเคยผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตเนี่ยมาหลายครั้งมากแล้วทุกครั้งนะเมื่อข้าพเจ้าแสวงหาพระเจ้าปัญหานั้นทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นแสวงหาพระองค์มากขึ้นแล้วทุกครั้งเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าทรงตอบเรานะแล้วข้าพเจ้าก็ประกาศพระวจนะตอนนี้แหละว่าเมื่อข้าพเจ้ามีปัญหาพระเจ้าข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ และพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้นนะพระเจ้าจะให้ความไว้วางใจกับเรากลับคืนมาใหม่แล้วบอกเราว่าไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวเลยอย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะหรือเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าพระเจ้าเป็นทางออกแล้วพระเจ้าก็ช่วยเราได้ส่วนสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นก็อย่ากลัวไปล่วงหน้านะเพราะว่า ทุกสิ่งนั้นอยู่ในการครอบครองของพระเจ้า และพระองค์ทรงรู้หมดทุกอย่างว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วพระองค์จะทรงอนุญาตให้เราพบกับปัญหานั้นมากแค่ไหนนะคะ แต่ทุกสิ่งอยู่ในการควบคุมของพระองค์ มันจะไม่มีอะไรที่เกินมือเรา ไม่มีอะไรที่เกินมือพระเจ้า พระองค์ทรงเตรียมคำตอบไว้แล้วนะคะ แต่ว่าให้พี่น้องนั้นมั่นใจในการช่วยกู้ของพระเจ้านะคะ แล้วก็วางใจแสวงหาพระเจ้าในทุกๆเวลาของเรา แล้วพระเจ้าจะช่วยกู้เราให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้นนะคะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกัน พระบิดาที่รักลูกขอบคุณพระองค์สำหรับกำลังและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้ายกโทษ ถ้าหัวใจของเรานั้นมีความกลัว มีความกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือมีความกลัวและกังวลกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้น พระองค์เจ้าค่ะ เรารู้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาของเรามากมายนัก เราอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะ ตัดสัมพันธ์กับวิญญาณของความกลัว วิญญาณของความกังวล วิญญาณที่ล่อลวงเราทำให้เรานั้นติดกับดักของปัญหา ติดกับดักของความคิดที่กังวลและวุ่นวาย พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานเคลียร์ความคิดทุกอย่าง ขับไล่วิญญาณแห่งความกลัวออกไป เราประกาศว่าเราเป็นของพระเจ้า มารซาตานไม่สามารถแตะต้องเราได้ พระองค์เจ้าค่ะ และหัวใจของเรานั้นเข้มแข็งและแข็งแรง เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอยู่กับเรา พระองค์ทรงให้สติปัญญาและประทานชัยชนะสำหรับเราในวันนี้ พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานประกาศการครอบครองที่มาจากพระเจ้า เราครอบครองอยู่เหนือธุรกิจการงาน ครอบครองอยู่เหนือครอบครัวความสัมพันธ์ ครอบครองอยู่เหนือชีวิตคู่และธุรกิจการงานของเราทุกอย่าง พระองค์เจ้าค่ะ เราประกาศการครอบครองของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราทุกๆด้าน พระองค์เจ้าค่ะ และเราประกาศพระสัญญาของพระเจ้าว่า พระองค์จะทรงช่วยเราให้พ้นจากกับดักทั้งหลาย และพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากความกลัวทั้งสิ้น เมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ไม่มีสิ่งใดที่จะทำอันตรายเราได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราล้มลงหรือล้มเหลวได้ พระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งขึ้นอยู่กับพระองค์ ถ้าพระองค์อนุญาตเราก็ยอมรับในน้ำพระทัยของพระองค์ แต่ถ้าพระองค์ไม่อนุญาตจะไม่มีสิ่งใดที่สามารถแตะต้องเราได้เลย พระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียม และขอบคุณที่พระองค์ทรงสำรวจดูชีวิตของลูก และปกป้องลูกให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทุกอย่าง พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในการจัดเตรียม พระองค์เจ้าค่ะให้เราไปถึงเป้าหมาย และน้ำพระทัยของพระองค์ทุกอย่างที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ